สวัสดีค่ะ ชื่อปิยรัตน์ ทิติภูรีนะคะ เป็นกรรมการหมู่บ้านบ้านไสยวน หมู่ที่ 7 ตำบลราไวย์นะคะ ตอนนี้คือเราต้องเริ่มจากจุดเล็กๆของคนในชุมชนก่อนทำการบ้านก่อนเหมือนตำบลราไวย์มีทั้งหมด 7 หมู่นะคะ แต่ละหมู่บ้านก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป เพราะว่ามันจะเป็นพหุวัฒนธรรม อย่างหมู่บ้านของตัวเองอะค่ะ หมู่บ้านไสยวนหมู่ที่ 7 นะคะ ก็จะมีทั้งชาวพุทธและชาวไทยอิสลามอยู่ด้วยกัน ทีนี้มันก็มีความแตกต่างในการดำเนินชีวิต แล้วก็มีวิถีของการท่องเที่ยวเข้ามาด้วย มันจะมีจุดเด่นอยู่จุดหนึ่งก็คือ สระน้ำหรือสระบัวนะคะ ซึ่งจะทำเป็นจุดเสมือนจุดแลนด์มาร์คของชุมชนเลยก็ว่าได้ ซึ่งตอนนี้คนในชุมชนกำลังรวมตัวกันเพื่อพัฒนาจุดแลนด์มาร์คให้เป็นแหล่งทำประโยชน์ แล้วก็นำเสนอวิถีชีวิตของชุมชนอยู่ค่ะ ถ้าพูดถึงปัจจัยหลักเลยคือเราต้องการการสนับสนุนจากหน่วยงานของภาคท้องถิ่นเข้ามาสนับสนุน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือปัจจัยทางการเงินมันมีผลสำคัญต่อการดำเนินกิจกรรมในทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นในการรวมตัวแต่ละครั้งมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเข้ามาด้วย แล้วก็มีการลงทุนเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ขึ้นมาด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นการ support จาก หน่วยงานท้องถิ่นค่อนข้างที่จะสำคัญมากต่อการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ก็ในการประชุมครั้งนี้เราจะมาเห็นแล้วว่าตอนนี้ก็จะมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาช่วยในการโปรโมทหรือว่านำสื่อเข้ามาช่วยเราในการนำเสนอชุมชน ซึ่งมันก็ดีนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการทำให้ชุมชนของเราเป็นที่รู้จัก แล้วก็ก่อให้เกิดรายได้ในอนาคตด้วย ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะดึงเอกลักษณ์ของชุมชนเราขึ้นมาได้อะค่ะ ตอนนี้เลยชุมชนของราไวย์ขาด story แม้กระทั่งคนภูเก็ตเองก็ยังรู้จักราไวย์ไม่ดีอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น story ของวัดสถานที่หรือแม้กระทั่งวัฒนธรรมด้านอาหาร ซึ่งจริงๆเรามีของดีอยู่เยอะนะคะ แต่เรายังขาด story ในด้านนี้ไปในการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวเราก็มีเยอะแหลมพรหมเทพ หาดราไวย์ซึ่งเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก แต่ว่าเราไม่สามารถดึงศักยภาพตรงนี้ขึ้นมาได้ดีเท่าที่ควรค่ะ ก็ต้องให้ความรู้เกิดความรู้ความเข้าใจของคนในชุมชนก่อน แล้วก็สร้างความรักบ้านเกิดให้เกิดขึ้นในเยาวชนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาสร้างความรักบ้านเกิดกับคนรุ่นตัวเองแล้วก็คงจะยากให้เด็กเห็นว่า จริงๆแล้วบ้านเราก่อให้เกิดประโยชน์ทำประโยชน์ได้หลายอย่าง แล้วก็ไม่ต้องไปทำงานที่ไหนก็ได้ เพราะว่าที่นี่ที่ราไวย์เป็นแหล่งรายได้ที่ดีที่สุดของจังหวัดภูเก็ตด้วยเช่นกันค่ะ